สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นหนังสือเสียง The Silva Mind Control Method หรือวิธีควบคุมพลังจิตแบบซิลวาโดยโฮเซ่ซิลวาและฟิลิปมิลเลอร์ สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบ บทที่ สิบเก้า การควบคุมจิตใจในโลกธุรกิจ ลองคิดถึงการที่คุณเชื่อในกฎของเมอร์ฟี่ที่กล่าวไว้ว่า หากมีสิ่งใดที่สามารถผิดพลาดได้ มันก็จะผิดพลาดในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จริงๆ ทันใดนั้นคุณก็พบว่าไม่มีกฎเช่นที่ว่านี้หรอก มีแค่กฎสิทธิแห่งจักรวาลที่โฮเซ่เขียนไว้ว่า ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีกว่า นั่นก็เป็นเพราะคุณนั้นโชคดีกว่าจริงๆ ผู้สำเร็จการศึกษาด้านการควบคุมจิตใจหลายคนกล่าวว่านี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตการทำงานของพวกเขาเลย พนักงานขายพบว่าลูกค้าเปิดใจให้เขามากขึ้น นักวิทยาศาสตร์จู่ๆก็พบคำตอบสำหรับปัญหาที่น่าสับสน นักกีฬาอาชีพจะทำคะแนนได้ดีขึ้น คนตกงานได้งานทำ พนักงานเพลิดเพลินกับงานของตัวเองมากขึ้น เมื่อผมพบพนักงานที่สำเร็จการศึกษาด้านการควบคุมจิตใจที่มีอยู่ทั่วบริษัท ไมเคิล ฮิกกิน ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาบุคคล อายุ สี่สิบสี่ ปี ของบริษัทฮอปแมน ลาโลส ในเมืองนัตลี รัฐนิวเจอร์ซีย์ กล่าวต่อว่า ผมพบความสอดคล้องในทัศนคติเชิงบวก และความร่าเริงที่สะท้อนอยู่ในตัวผู้คนเหล่านี้ และผมก็พบสิ่งนี้อย่างต่อเนื่องเสียด้วย ฮอปแมน ลาโลส เป็นหนึ่งในบริษัทผู้ผลิตเวชภัณฑ์รายใหญ่ของโลก นี่อาจทำให้คุณแปลกใจ เพราะเป็นคำพูดที่มาจากผู้ผลิตยากล่อมประสาทก็ได้นะ ฮิกกินกล่าว แต่เราเปิดรับทางเลือกอื่นในการบรรลุผลด้านสุขภาพจิตที่ดีขึ้นเสมอ และนี่คือหนึ่งในแรงจูงใจของเราในการศึกษาการควบคุมจิตใจของซินว่าครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ อีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณฮิกกินศึกษาหลักสูตรนี้ก็คือ พนักงานของบริษัทใดๆก็ตามมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างเต็มที่มากเท่าที่จะเป็นไปได้ สิ่งที่เขาพบในการควบคุมจิตใจนำไปสู่โครงการนำร่องที่นำไปสู่โครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเบื้องต้น และจากจุดนั้นเองมันก็สร้างความกระตือรือร้นได้มากพอ จนสามารถดำเนินการต่อไปได้ด้วยตัวเอง เขาประกาศแผนการลงทะเบียน ห้าสิบ คนในชั่วข้ามคืน และส่งผู้คนไปหาสาธุคุณอัลเบิร์ตโกยาเลฟ บาทหลวงของโบสถ์แห่งหนึ่งในเมืองแพทเทอร์สันที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สอนที่มีเสน่ห์มากกว่าในการควบคุมจิตใจ แผนการประสบความสำเร็จ สาม ปีต่อมามีผู้สำเร็จการศึกษาในโรงงานมากกว่า สามร้อย คน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูง นักวิทยาศาสตร์ เลขานุการ วิศวกร ผู้ช่วยห้องปฏิบัติการ และผู้จัดการฝ่ายบุคคล บางคนเข้าเรียนหลักสูตรนี้ภายใต้การสนับสนุนของบริษัท หลายคนเรียนด้วยตัวเอง ผมรู้สึกทึ่งกับนักวิจัยที่เข้าร่วมหลักสูตรนี้เป็นพิเศษ ในตอนแรก พวกเขาเป็นพวกที่ชอบเยาะเย้ยมากที่สุด แต่กลายเป็นว่านี่คือกลุ่มที่มีความกระตือรือร้นมากที่สุด คุณฮิกกินกล่าว ต่อไปนี้เป็นความคิดเห็นบางส่วนจากผู้สำเร็จการศึกษาด้านการควบคุมจิตใจของฮอปแมนลาโลส ซึ่งถูกตีพิมพ์ใน Inside Road หนังสือพิมพ์ของโรงงาน จากผู้อำนวยการฝ่ายจัดสินค้า สิ่งนี้ช่วยทำให้ผมรู้จักตัวเองมากขึ้น และให้ความสำคัญของการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานด้วย ผมกำลังใช้สิ่งที่ได้เรียนรู้มา โดยพยายามพัฒนาขีดความสามารถในการสร้างผลตอบแทนและความสำเร็จ เพื่อลดการใช้เวลาและลดการเคลื่อนไหวให้น้อยลง จากผู้ช่วยนักชีวเคมี ทัศนคติโดยรวมของผมเปลี่ยนไป ผลที่ได้คือ ผมเชื่อว่าสิ่งดีงามจะเกิดขึ้นได้จริง เมื่อคุณมองชีวิตในแง่บวก มันน่าอัศจรรย์มากที่ความอบอุ่นระหว่างคนสองคน เพิ่มสูงขึ้นได้มากเพียงใด เมื่อคุณเป็นคนที่น่ารักและอดทนต่อกัน จากผู้บริหารงานบุคคล นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับฉัน และฉันคิดว่านี่เป็นสิทธิพิเศษที่ได้มีส่วนร่วม หลักสูตรนี้เน้นเรื่องการคิดบวก ซึ่งช่วยฉันพัฒนาความสงบภายใน และสร้างความมั่นใจให้แก่ฉันด้วย จากหัวหน้าฝ่ายบริการโรงงาน ผมรู้สึกดีขึ้นทางด้านจิตใจ ผมไม่ได้กังวลมากเท่าเดิม หรือการที่ต้องจัดการทุกอย่างในกรณีฉุกเฉิน ผมเรียนรู้ที่จะผ่อนคลาย และควบคุมอาการปวดหัวของตัวเองได้ กุญแจสู่ความสำเร็จก็คือ ความเชื่อ จากนักวิเคราะห์ระบบอาวุโส ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น และความรู้สึกของความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมทั่วไปเพิ่มขึ้น อันเป็นผลที่มาจากหลักสูตรนี้ มันสอนให้เรารับรู้ส่วนต่างๆของธรรมชาติที่ปกติจะถูกเพิกเฉยไป ตัวอย่างเช่น โปรแกรมที่เพิ่มความไวต่อการรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่น และทำให้เราตระหนักถึงประสบการณ์ตามปัญญาญาณที่มากขึ้น ซึ่งจิตแห่งเหตุและผลมักจะทำการปฏิเสธไป ธุรกิจที่สร้างขึ้นตั้งแต่ต้นด้วยเทคนิคการควบคุมจิตใจก็คือ บริษัทไอเดียบังเกอร์ในชิคาโก ซึ่งเป็นความร่วมมือของผู้สำเร็จการศึกษาด้านการควบคุมจิตใจกับสิ่งประดิษฐ์ที่วางตลาด มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อริชาร์ดเฟอร์โลผู้รับผิดชอบกิจกรรมการควบคุมจิตใจในพื้นที่ชิคาโกได้ใส่ปัญหาทางการตลาดอันซับซ้อนในสมาธิเพื่อดูว่าปัญญาญาณที่จุดประกายขึ้นในระดับอัลฟาและเทตาจะนำไปสู่คำตอบที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงหรือไม่ คุณเฟลอโลซึ่งมีประสบการณ์ตำแหน่งที่ปรึกษาการตลาดสิบปีก็มีคำตอบที่ดีโดยเขาบอกว่าต้องใช้เวลาเป็นสิบปีกว่าจะคิดออก ขณะที่ผู้สำเร็จการศึกษาด้านการควบคุมจิตใจสามารถได้รับคำตอบที่ดีอย่างสมบูรณ์แบบเช่นกันในเวลาเพียงแค่สิบนาที ผมคาดหวังอะไรแบบนี้ไว้ค่อนข้างมากแต่สิ่งที่ผมคิดไม่ถึงเลยก็คือคนที่ไม่มีความรู้ด้านเทคนิคสามารถแก้ปัญหาทางเทคนิคได้ดีกว่าผู้เชี่ยวชาญซะอีก พวกเขาไม่ยึดติดตรรกะและสามารถสำรวจความเป็นไปได้ได้มากกว่า ผมคงต้องขอสรุปเขากล่าวว่าภูมิปัญญาของคนยี่สิบคนที่มารวมกันทำสมาธิใช้จินตนาการเชิงสร้างสรรค์มีประสิทธิภาพมากกว่าภูมิปัญญาของคนยี่สิบคนที่พยายามใช้เหตุผลเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาประมาณ หนึ่งพัน เท่า ด้วยการใช้เทคนิคการแก้ไขปัญหาแบบเดียวกันเขาก็สามารถคิดค้นและจดสิทธิบัตรวิธีการผลิตคอนกรีตอัดแรงแบบใหม่จากนั้นผู้สำเร็จการศึกษาด้านการควบคุมจิตใจก็เริ่มมีไอเดียของตัวเองและต้องการความรู้ด้านการตลาดที่จำเป็น นั่นคือตอนที่ไอเดียบังเกอร์ได้ถือกำเนิดขึ้นเขาอธิบาย ทั้งหมดนั้นทำให้ไอเดียบังเกอร์ซึ่งขณะนี้เข้าสู่ปีที่สองแล้วได้มีสิ่งประดิษฐ์จำนวนสิบแปดชิ้นที่พร้อมออกสู่ตลาดหรือเตรียมได้รับความนิยม หนึ่งในนั้นคือตัวกินใบไม้ซึ่งเป็นอุปกรณ์ติดเครื่องตัดหญ้าสามารถทำใบไม้คลุมดินได้เพราะบริษัทที่ทำการตลาดทางโทรทัศน์ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไปจำนวน สองจุดห้า ล้านชิ้น อีกอันคือแผ่นกาวสำหรับซ่อมมุ้งลวดที่ฉีกขาดชื่อแผ่นกาวบักปลักโดยแทนที่จะมองไม่เห็นแต่มันกลับดึงดูดสายตาด้วยสีสันและรูปร่างที่เหมือนแมลง บริษัทได้จัดประชุมกันเดือนละครั้งเพื่อแก้ไขปัญหาด้วยการทำสมาธิ เหล่าสมาชิกก็คือผู้ที่มีความคิดและมีศักยภาพเพื่อสร้างผลกำไร พวกเขาจ่ายค่าธรรมเนียมแรกเข้าบวกค่าธรรมเนียมรายเดือนเล็กน้อยและแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกัน กลุ่มธุรกิจอีกกลุ่มหนึ่งที่ก่อตั้งโดยผู้สำเร็จการศึกษาด้านการควบคุมจิตใจในเมืองชิคาโกคือสโมสรการลงทุน นายหน้าค้าหุ้นคนหนึ่งคิดว่าความสามารถใหม่ของเขาในการย้อนเวลาหรือข้ามเวลาไปอนาคตอาจเป็นประโยชน์ในการเลือกหุ้น หากในการทำสมาธิคุณมองเห็นหุ้นในอนาคตก็ให้ซื้อตอนนี้และขายในอนาคต แผนการดังกล่าวดึงดูดใจคุณเฮโร่และสโมสรก็ถูกก่อตั้งขึ้นมา คุณเฮโร่นายหน้าและสมาชิกคนอื่นๆต่างก็กระตือรือร้นแต่ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนัก การควบคุมจิตใจได้แก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างมากมาย แต่เท่าที่ใครๆก็รู้ไม่เคยมีการแก้ไขปัญหาในเรื่องการคาดการราคาที่จะขึ้นและลงของ Wall Street ได้อย่างแม่นยำนัก ด้วยความกังขาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีต่อเรื่องนี้สมาชิกจึงเก็บเงินสดไว้ในช่วงหกเดือนแรกของการทดลอง ในแต่ละสัปดาห์นายหน้าจะบอกชื่อหุ้นสิบตัวที่ได้จากสมาธิระดับอัลฟาแก่เหล่าสมาชิก ซึ่งพวกเขาจะจินตนาการตัวเองในอีกสามสิบวันข้างหน้า โดยมองเห็นตัวเองอยู่ในสำนักงานนายหน้าหรือกำลังอ่านหนังสือพิมพ์และดูว่าหุ้นแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างเมื่อพวกเขากลับมาสู่ปัจจุบันในสภาวะเบต้าการค้นพบของพวกเขาก็มีความสอดคล้องกันเมื่อมีการโหวตหุ้นตัวใดมากที่สุดก็จะมีการทดลองซื้อบนกระดาษ ในตอนแรกปัญหาก็เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนั่นคือสมาชิกจำต้องเรียนรู้การมองโลกในแง่ดีอย่างมากซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องหมายของผู้สำเร็จการศึกษาด้านการควบคุมจิตใจ แต่มักจะเป็นคำแนะนำที่ย่ำแย่ต่อการเลือกลงทุนในตลาดหุ้น พวกเขาจำต้องเริ่มมองเห็นหุ้นทั้งหมดมีราคาสูงขึ้นอย่างไรก็ตามพวกเขาเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและในไม่ช้าก็ทำได้เพราะพอร์ตการลงทุนของกลุ่มเริ่มทะยานสูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดแล้วปัญหาอีกอย่างก็เกิดด้วยความกระตือรือร้นที่เพิ่มมากขึ้นเหล่านักลงทุนที่ใช้พลังจิตเริ่มอ่านข่าวสารในหุ้นที่พวกเขาเลือกและได้รับข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาได้นำข้อมูลที่เป็นรูปธรรมนี้มาสู่การทำสมาธิและผลกำไรของกระดาษก็ลดลงวิธีแก้ไขก็คือพวกเขาจะใช้รหัสหุ้นของแต่ละตัวแทนเพื่อไม่ให้รู้ว่ากำลังศึกษาหุ้นตัวไหนอยู่ ผลลัพธ์ก็ดีขึ้นเหนือค่าเฉลี่ยของตลาดอีกครั้ง ขณะนี้ด้วยข้อมูลหกเดือนที่ได้รับการพิสูจน์ว่าผู้ฝึกพลังจิตที่ได้รับการฝึกฝนสามารถแซงหน้าตลาดหุ้นได้ก็ถึงเวลาที่จะต้องทุ่มเงินจริงแล้วการเปลี่ยนจากการทดลองไปสู่การลงทุนจริงเป็นไปอย่างราบรื่นสมาชิกได้รับผลกำไรกันจริงๆ เมื่อตลาดหุ้นตกหุ้นของพวกเขาก็ตกเช่นกัน แต่ไม่มากเท่ากับตลาดโดยรวม เมื่อตลาดหุ้นขึ้นหุ้นของพวกเขาก็ขึ้นเช่นกันมากกว่าตลาดด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งปีปัญหาก็เริ่มเกิดขึ้นอีกครั้ง ตลาดหุ้นตกลงมากกว่าขึ้น พอร์ตการลงทุนของกลุ่มก็ลดลงเช่นกัน แม้ว่าจะไม่มากนัก แต่ถึงกระนั้นมันก็คือการตก และความภาคภูมิใจที่กลุ่มรู้สึกในการสร้างผลงานที่ดีกว่าตลาด ก็ถูกทำให้ตกต่ำลง เนื่องจากการขาดทุนของพวกเขา นักลงทุนผู้เชี่ยวชาญจะบอกคุณว่า คุณสามารถทำเงินได้ แทนที่จะเสียเงินไป เมื่อตลาดตกต่ำ แค่ทำการขายช็อตหุ้น แม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้นตัวนั้น คุณก็สามารถหยิบยืมหุ้นมาจากผู้ถือคนอื่น และขายมันได้เลยในตอนนี้ แล้วเมื่อหุ้นนั้นราคาตก ก็ค่อยซื้อกลับคืนมา และส่งหุ้นเดิมนั้นคืนให้กับเจ้าของหุ้นภายหลัง เรื่องนี้ถูกกฎหมายอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นการทำกำไรจากการขาดทุนของผู้อื่น หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ การมีส่วนได้ส่วนเสียในข่าวร้าย ซึ่งไม่ใช่สำหรับผู้สำเร็จการศึกษาด้านการควบคุมจิตใจ สโมสรจึงถูกระงับไป ขณะที่เขียนหนังสือนี้อยู่ ตลาดหุ้นกำลังขึ้น และคุณเฮโร่รายงานว่า สมาชิกอาจเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ความสนใจของเขาที่มีต่อประโยชน์ของการควบคุมจิตใจในการทำธุรกิจได้แผ่ขยายไปถึงการแข่งขันกีฬา ซึ่งเขากล่าวว่าเป็นธุรกิจพอๆกับการทำตลาดของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ และการลงทุนในตลาดหุ้น คุณอาจเคยได้ยินว่าผู้เล่นของทีมชิคาโกไวท์ซ็อกซ์จำนวนหนึ่งใช้การควบคุมจิตใจด้วย เรื่องนี้ได้รับการเผยแพร่อย่างกว้างขวางในฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ในรายการ sixty Minutes ของ ซี บี เอส และรายการ Today Show ของ เอ็น บี ซี ซึ่งเป็นงานส่วนใหญ่ของคุณเฮโร่ เมื่อฤดูกาลเบสบอลสิ้นสุดลง เขาได้เปรียบเทียบคะแนนของผู้เล่นแต่ละคน ก่อนการศึกษาการควบคุมจิตใจ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และหลังจากนั้น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ทั้งหมดมีการพัฒนาขึ้น ส่วนใหญ่มีการพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมาก ในบรรดาผู้สำเร็จการศึกษาด้านการควบคุมจิตใจที่กระตือรือร้นมากที่สุดก็คือ พนักงานขาย ผมก้าวไปสู่ระดับของตัวเอง และจินตนาการถึงการโทรขายที่ประสบความสำเร็จ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งมากๆ ทุกๆเดือนผมบอกตัวเองว่า ผมจะหาเงินได้ X ดอลลาร์ โดยตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ เรื่องนี้ได้ถูกพูดถึงโดยพนักงานขายของบริษัทที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งใน Wall Street เป็นรองประธานบริษัทขนาดเล็กที่กล่าวว่า ผมบอกตัวเองว่า ผมจะขายให้กับคนคนนี้ และมันก็ได้ผล ตอนนี้ผมแนะนำการควบคุมจิตใจให้กับพนักงานขาย คู่ค้า และแม้แต่ลูกๆของผมด้วย ผมคิดว่าทุกๆคนจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่ในการทำงานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงชีวิตส่วนตัวด้วย ในแง่ของจำนวนรายงานของผู้สำเร็จการศึกษา ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจที่สุดคือการหางานใหม่ ความมั่นใจในตัวเองอย่างสงบ ซึ่งมาจากการควบคุมจิตใจ น่าจะมีส่วนช่วยในเรื่องนี้มากพอๆกับปัจจัยอื่นๆ เช่น ความมั่นใจในตัวเองที่จำเป็นในการหางานที่ดีกว่า ความง่ายดายในการสัมภาษณ์งานของผู้สำเร็จการศึกษา สิ่งเหล่านี้เพียงอย่างเดียวก็สามารถเปลี่ยนแปลงอาชีพในปัจจุบันของคนคนหนึ่งได้ ช่างภาพที่มีภรรยาและลูกสองคนต้องตกงานกระทันหัน และเขาเขียนถึงผู้สอนว่า หากสิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อห้าปีที่แล้ว ผมคงจะไปบาร์ที่ใกล้ที่สุด พร้อมเหตุผลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ในโลก เพื่อที่จะเมาและร้องไห้ไปกับแก้วเบียร์พร้อมคนตกงานที่นั่งอยู่ข้างๆ ตอนนี้ด้วยการควบคุมจิตใจ ผมสามารถกระจายก้อนเมฆออก เพื่อให้สามารถถ่ายภาพทางอากาศโดยไม่มีเงาบนพื้น รักษาบาดแผลและรอยฟกช้ำนับสิบได้ทันที และค้นหาสิ่งของที่สูญหายหลายสิบชิ้น เพียงแค่ดูบนหน้าจอทางจิตของตัวเองเท่านั้น ผมเลยไม่กังวลกับเรื่องของการหางานใหม่เลยแม้แต่น้อย ทั้งหมดที่ผมทำคือการเข้าสู่ระดับสมาธิของตัวเอง และมองเห็นว่าตัวเองจะไปมหาวิทยาลัย ซึ่งผมมองว่าอาจเป็นเรื่องที่สับสนได้ เมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่า ผมสำเร็จการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยแล้ว อย่างไรก็ตาม การสืบสวนเปิดเผยว่า จริงๆแล้ว ผมมีสิทธิ์ภายใต้ร่างกฎหมาย จี ไอ และจะได้รับเงิน สี่ร้อย ดอลลาร์สำหรับความพยายามนี้ และบวก สามร้อย ดอลลาร์จากการว่างงาน ทำให้ผมได้รับเงิน เจ็ดร้อย ดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าที่ผมหาได้ สองร้อย ดอลลาร์ ระหว่างที่กำลังทำงาน อีกคนหนึ่งที่ฟื้นตัวจากการตกงานกระทันหัน คือผู้สำเร็จการศึกษาในนิวยอร์ก เขาโทรหาโฮเซ่ด้วยความโกรธและพูดว่า ไหนบอกสิ ผมจะควบคุมจิตใจได้ยังไง โฮเซ่บอกเขาอย่างใจเย็นให้ทำงานต่อไป โดยใช้จอภาพแห่งจิตใจร่วมกับเทคนิคอื่นๆ สามวันให้หลังเขาโทรหาโฮเซ่ด้วยทัศนคติที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เขาเพิ่งได้งานใหม่ ซึ่งจ่ายให้มากกว่างานที่เขาได้สูญเสียไปถึงสามเท่า บางทีประสบการณ์ที่มีสีสันที่สุดกับการควบคุมจิตใจในธุรกิจ คือรายงานโดยผู้ชายคนหนึ่ง และภรรยาของเขาที่เปิดเซฟของผู้อื่นได้ นี่คือวิธีที่พวกเขาทำ หนึ่งในพวกเขาได้ไปที่ห้องแลบในใจ โดยสร้างภาพตู้เซฟและเจ้าของที่ชัดเจนขึ้นมา จากนั้นก็ย้อนเวลากลับไปและเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด ขณะที่ชายคนนั้นกำลังเปิดตู้เซฟ อีกคนหนึ่งก็ทำหน้าที่เป็นผู้จดบันทึกตัวเลขอย่างระมัดระวัง เพื่อที่พวกเขาจะจดจำได้ในระดับเบต้า และผู้มีพลังจิตจะโทรกลับไปที่บ้าน ตอนอยู่ในระดับเบต้า ซึ่งสามารถเปิดตู้เซฟให้กับเจ้าของที่ประหลาดใจและรู้สึกขอบคุณได้ นี่คือช่างทำกุญแจที่มีพลังจิตและมีใบอนุญาตของการเป็นช่างในมิดเวสต์ที่มักถูกเรียกให้เปิดตู้เซฟให้กับเจ้าของที่จำรหัสไม่ได้เสมอๆ จบ อี พี ที่ ยี่สิบ สำหรับ อี พี หน้า อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นเนื้อหาตอนสุดท้าย ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วเรามาดูกันว่าหนังสือเล่มต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรกันนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามมาอย่างต่อเนื่อง แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ